ชิดหลังนะครับ เพื่อความ
สวัสดีครับดักเอิร์ธออนไลน์ครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ Heaven Resort แล้ว
โย่
ตอนนี้สมาชิกกำลังขน
ดีดี
ขนขนของกันอยู่
มาขนก่อน
คงครับคงคงคงข้าวโพดอย่างแรงข้าวโพดเกาะภูเก็ต
สวัสดีครับ
ยกมาครับยกมายกมา
ไปครับ
กระเป๋าแดง
อ่ะยกมายกมายกมา
กระเป๋าแดงใคร
กิ๊บกิ้วกิ๊บกิ้ว
เอาเมย์จะกลับเหรอ
เรือ
หมูขาวค่ะหมูขาวหมูขาว
หมูขาวครับหมูขาวพี่ฟ้าของเยอะแต่เพื่อน
มาแค่นี้
ถึงแล้ว โย ตึ๊ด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  เฮ้ยมึงถือดีๆขวดเหล้าสำคัญนั่น จอกแข็งแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยกันปล่อย
หนักกัน
แบกเลยขึ้นบาเลยมาทับบามาทับบา
นี่สุราของเราสุราของเรา
ไม่ใช่แดกกับเขา
ก็ต้องถือใหญ่แต่เพื่อนนะ
ไหนอะตรงไหนบ้างอะ
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้เลย อุปกรณ์
เป็นเป็นไงบ้างครับ คุณบรรเฉลิม
เหนื่อยมากครับ ห้องเดียวกันนะ